เรียกได้ว่าแมตช์นี้มันคือการระเบิดถังขี้ดีๆนี่เองสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านไล่กระซวกเซาแธมป์ตันไปแบบขี้แตกขี้แตน เก้า ประตูต่อศูนย์ ซึ่งแพะรับบาปในเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้นอเล็กซานเดอร์ ยานเควิชแข้งดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ที่ไปยกเท้าเปิดปุ่มเสียบแบบอันตรายใส่สกอตแม็กโทมิเนทำให้ไมค์ดีนไม่มีทางเลือกต้องแจกใบแดงเป็นการลงโทษไล่ออกจากสนามไป ด้วยเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเท่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นคืนฝันร้ายของทีมนักบุญเซาแธมป์ตันก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อปีศาจแดงบุกทะลวงแบบไม่ยั้งและจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ จากอารอนวานบิสซาก้า มาคัส รัชฟอร์ด และการทำเข้าประตูตัวเองของแยนเบนาเล็ก และปิดท้ายครึ่งแรกด้วยประตู สี่ ประตูต่อศูนย์ของเอดิสัน คาวานี่ เท่านั้นยังไม่พอ พวกเขามาได้เพิ่มอีก ห้า ประตูในช่วงครึ่งเวลาหลัง จากอองโตนี่ มักซิยาว สอง ประตู สกอต แม็กโทมิเน่ หนึ่ง ประตู บรูโน่ แฟร์นันเดส หนึ่ง ประตู และปิดกล่องประตูที่ เก้า จากแดเนียล เจมส์ ซึ่งสกอร์บอร์ดที่ทุกคนได้เห็นนั้น มันไม่ใช่เรื่องโกหก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เปิดบ้านไล่กระซวกเซาแธมป์ตันไปแบบเละเทะ เก้า ประตูต่อศูนย์ ซึ่งหนึ่งสิ่งที่ไม่ชมไม่ได้คือความยอดเยี่ยมของโอเล่กุนนาโซชา และลูกทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเขา แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องยอมรับก็คือ บรรดานักเตะของเซาแธมป์ตัน ต่างก็ถอดใจไปแล้วตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรก สกอร์ที่ออกมามันถึงได้ละละเละตุ้มเป๊ะอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน และด้วยชัยชนะที่มโหฬารขนาดนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีประตูได้เสียเท่ากับลิเวอร์พูลในทันที แถมทำให้พวกเขาเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลีกในซีซั่นนี้อีกด้วย โดยอีกหนึ่งสถิติสำคัญ คือแมตช์นี้เป็นอีกหนึ่งในเกมที่ชนะขาดที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งก่อนหน้านี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยทำสถิติเดียวกันนี้มาแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในแมตช์ที่เขาพาลูกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์ เก้า ประตูต่อศูนย์ และในอีกครั้งหนึ่งเป็นสถิติของเลสเตอร์ซิตี้ที่บุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันได้คาบ้าน เก้า ประตูต่อศูนย์ ในเกมวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งชัยชนะอย่างถล่มทลายในแมตช์นี้ คงทำให้ความมั่นใจของพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอีกครั้ง และในตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาเดินหน้าคว้าชัยชนะแบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนดั่งช่วงเวลาที่ผ่านมา สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับสกอร์ เก้า ประตูต่อศูนย์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ